น้ำว้านะคะ แขวนอยู่ที่กระท่อมเล็กๆ กระท่อม กระท่อมที่ยื่นลงไปในในในสระค่ะ สระเลี้ยงปลาด้วยนะคะ เห็นปลาด้วยค่ะ
อันที่นั่นนี่เอง
คนที่ทำเกษตรตรงนี้ก็คือเป็นศึกษานิเทศนะคะ ท่านเกษียณแล้วท่านก็เลยมาทำ เกษตรผสมผสานค่ะ เห็นกล้วยไหมคะ อ๋อบานาน่าเลยค่ะ นะคะก็เลยมาชมว่าท่านทำเกษตรยังไงบ้าง ทำดินทำอะไรเองหมดเลยค่ะ
เอาแล้วว่าอาจารย์มันก็ดีแล้ว
เป็นด็อกเตอร์นะคะ
เครื่องแบบนี้ เนี่ย
เตี๋ย
เครื่องแบบนี้
เออ แต่ร้านเคยมา
ท่านกำลังให้ปลาอยู่นะคะให้ปลา
ไม่ได้อันอันมูนี่มันเจ็ดแปดร้อยนี่ก็
ให้อาหารปลา
โอ้ยเขาถือมาสาม
มีปลาคาร์ฟ
ขาทรงอ่ะ
โอ้ซื้อทั้งเห็นน่ะ
ปลาคาร์ฟ
อ๋อคือลักษณะสามพันค่ะเอ่อสองสองเก้าเก้าศูนย์แล้วบันนี้บวชค่าส่งอีกสามร้อยมันจะ
ปลาดุกปลานิล
มีปลา
มีปลา ปลานิลปลาช่อน
เดี๋ยวพี่ไปทำอันนี้ต่อให้เสร็จก่อนนะ
เออเออเออ
เดี๋ยว
เอาเอาบานเบิ้ง
เอาบ้าน
อุ้ย ไออันอันนี้ นี่คือทำปุ๋ยหมักเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวดู
ดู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 
ดู
อืมถ้าดูไป
เอาปั้นปั้นใบไม้เห็นป่ะ
ตั้นใบไม้เอาเขียน